ไปโดนมะพร้าวขูดมันจะมันๆนะคะเวลาไปโดนเนื้อของก้านดอกบรรจงอะมัน
อืมตึกตึกตึก ตึกตึก
กึดๆเนาะ
ก็อย่าง
มาค่ะมาเริ่มทำขนมบรรจงกันนะคะเครื่องของเราพร้อมแล้วเรียบร้อยนะคะก็จะเป็นหน้าตาของเครื่องขนมไทยที่คุณผู้ชมคุ้นเคยเหมือนกับหนูนั่นเองก็จะมีแป้งเท้ายายม่อมแป้งข้าวเจ้าน้ำตาลปี๊บกะทิเกลือแล้วก็มะพร้าวข
ใช่ แล้วก็ พร้าวขูดู
ด แป้งเท้ายายม่อมเพื่อความนุ่มเด้งและแป้งข้าวเจ้ากะทินะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บแล้วก็ตัดรสด้วยเกลือเล็กน้อยจัดการ
ขยำ
ลงมือได้เลยนะคะให้เครื่องทั้งหมดเข้ากัน ความเหลวความแข็งของแป้งก็คือเท่าๆกับพวกขนมกล้วยอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ใช่ใช่เหมือนกัน
ไม่ถึงขั้นเป็นตัวแต่ก็มีความหนืดนิดนึง
ใช่มีความเหนียว
ค่ะ กะทิลงไปหน่อย เราใส่น้ำของดอกบรรจงลงไปแล้วนะคะ สีมันก็ไม่ได้ชัดขนาดนั้นเนาะพอผสมกับแป้งแล้วอะ่ะ มันก็เป็นเขียวอ่อนๆนะคะ
ใส่เนื้อแล้วนะ
ตามด้วยเนื้อนะคะ โอ้ ตัวแป้งเราค่อนข้างเหลวเลยนะคะตอนนี้
คน อ่าคนให้คนให้เข้ากันนะ
ค่ะ
อันเนี้ยได้โอเค
แต่ความเหลวความอะไรนี่ประมาณนี้เหรอคะ
แค่นี้เลย
โอ้
แค่นี้พอ
อุ้ยนี่มันเหลวเกือบขนมชั้นเลยนะคะ
ใช่มันต้องเราหยอดใส่ถ้วยถ้ามันไปแข็งโป๊กถ้านึ่งออกมาจะกระด้างหมดเลยไม่นุ่มนวลเลย
อืม
เดี๋ยวเราก็จะใส่ถ้วยสไลด์นึ่งประมาณสิบนาทีถึงสิบห้านาที
จนสุกนะคะก็เดี๋ยวจะได้ชิมขนมบรรจงกันแล้ว
จ้า จ้า
เดี๋ยวไปใส่ถ้วยกันก่อนเลย
จ้า
เดี๋ยวหนูโรยมะพร้าวให้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขนมดอกบรรจงขนมโบราณของบ้านแหลมนึ่งออกมาแล้วสีเขาเปลี่ยนเป็นออกน้ำตาลน้ำตาลเขียวๆเนาะ
ใช่เขียวๆเลย
ตอนที่เรานึ่งสีไม่เข้มขนาดนี้นะคะ ขนมบรรจง เป็นขนมที่ ความเด้งดึงนี่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยเนาะ
ใช่เด้งต้องเด้งเด้งถึงเหนียวเหนียว
ไม่หวานมากอ่าเพราะว่าเราไม่ได้ใส่น้ำตาลลงไปเยอะเนาะจริงๆถ้าใครชอบหวานเติมหวานมากกว่านี้ก็ได้
ใช่ใช่น้ำตาลน้อย เพราะใช่ใช่
ไปโดนมะพร้าวขูดมันจะมันๆนะคะเวลาไปโดนเนื้อของก้านดอกบรรจงอะมัน
อืมตึกตึกตึก ตึกตึก
กึดๆเนาะ
ก็อย่าง
อืมอร่อยดี
อืม
ไม่รู้คนโบราณเขารู้ได้ไงเนอะว่าเอาก้านดอกไม้มาทำขนมแล้วมันจะอร่อยแบบนี้นะคะ
อย่าลืมกด subscribe และติดตามรายการตามอำเภอจานรวมไปถึงรายการดีๆของทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ด้วยนะคะ